สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีคุณหนึ่งครับผม
ครับผม
ครับ วันนี้นะครับก็จะมาส่งมอบรถใหม่นะครับ เป็นของคุณหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น Hilux REVO นะครับ 4x4 นะครับ เป็น 2.8 นะครับ ตัวนี้ซึ่งมีที่ TOYOTA ที่เดียวนะครับ ที่จัดพิเศษเป็นรุ่นนี้ให้ นะครับ ก็เดี๋ยวสิได้มา สอบถามนะครับ ถามข้าวกันเนาะไปจังไดมาจังไดนะครับ พี่น้อง เดินทางไปจังไดมาจังไดถึงได้มาซื้อรถนำกันนะครับ แต่ว่าเกริ่นไว้ก่อนก็คือ คุณหนึ่งเนี่ยเป็นลูกค้า แนะนำของ
TOYOTA
ของพี่โกวิทอีกทีนึง
โควิดแมนครับ
นะครับพี่โกวิทเรามาซื้อฟอร์จูเนอร์น้ำผมนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกค้าแนะนำมากกับ หลายคันแล้วครับผม ก็เลยสิ ให้มาทั้งคุยกับทั้งคุณหนึ่งนิดนึงนะครับ ว่าไอ้มีความประทับใจหม่องใดที่ ได้มาซื้อรถกับทั้ง TOYOTA แก่นนครเฮาครับ ครับพี่หนึ่งครับเป็นยังไงเนี่ยมีความประทับใจหม่องใดเนี่ยที่ได้มาซื้อรถกับทั้ง TOYOTA แก่นนครของเฮานะครับพี่หนึ่ง
ก่อนอื่นก็คือว่าเพิ่นเรื่องบริการนี่ครับบริการดีครับผม รถก็ได้ไว้เรียบร้อยดีครับได้ตามใจสั่ง
ครับ ครับ
คือหมู่ก็แนะนำมากคือทั้งผมก็ใส่แต่รถ TOYOTA แหละครับ
ครับ
TOYOTA ก็คือที่หนึ่งของผมครับผม
ครับ บัดนี้ก็จะเป็นโฟร์วิวเนาะขาลุยเลยเนาะครับบัดนี้
แมนครับผม
ครับ เดินทางเป็นยังไงครับ แต่ละมือเดินทางไกลบ่
ก็ไกลพอประมาณนะครับผม
จากสารคามฮอด
จาก สารคามฮอดนครพนมหมดแล้วครับผม
นครพนม
ครับ
ครับฝนตกฝนลงก็ติด
จังไดก็ยอมรับเป็นบริการสุดยอดครับผม
ครับแนะนำบอกต่อว่าครับ
บอกต่อครับบอกต่อครับว่ามีข้อบกพร่องครับคือดีครับผม
คนหนึ่งครับ ครับ ครับ เซลล์อาทิตย์นะครับผม
ครับผมเซลพี่อาทิตย์ครับไม่หยังก็โทรหาเพิ่นได้ครับผม
ครับ
หรือจะให้ผมแนะนำมากก็ยินดีครับผม
โอเค
พร้อม
ได้ครับ
ที่สิแนะนำมาครับผม
ครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ